เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยถ้ามันมีการแอ่นนิดนึงหรือว่าไอตัวเห็นไหมมันจะมีร่องผ่าอยู่นี่
ครับ
อ่าถ้ามันเกิดการแอ่นหรือว่ามันมันหักลงอย่างเงี้ยมันจะทำให้นาฬิกาหยุดเดินได้
อ๋อ
อ่า หรือไม่ก็เดินถอยหลัง อ่าแล้วแต่แล้วแต่ว่ามันมีการเดินถอยหลังของนาฬิกาได้ตัวเนี้ย
ครับ
อ่ามัน มันเป็นวงของสนามแม่เหล็กก็คือวงตัวเนี้ยไว้ปั่น อ่า อันนี้ยกออกได้แล้วที่เหลือก็ค่อยพลิกพลิกมาถึงภาคด้านหน้าอ่าด้านหน้าตรงนี้ผมยังไม่ได้สอนใช่ไหม
ใช่
อ่า การเอาตัวนี้ออกนะฮะอ่ามันจะมีแหวนอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าส่องดูส่องดู
ครับ
เราเอา ปัดไขควงแบนๆนะฮะค่อยๆแซะแล้วก็ยกมันขึ้นมาทีละหน่อย นะเป็นแหวนตัวนี้ ถ้า